อายะ อายะ แข้วออกหมดแหละ
แข้ว เบิ่งดู ร้อนหมดแล้วนี่
นี่ อันนี้จะเป็นเฮือนตุลีเนาะ น้องตุลี แล้วกำลังสร้างใหม่ นี่ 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 กำลังเฮ็ดเฮือนโมเดิร์นคือของเฮาเลยเนาะ นี่ อาข่าน้อย อ้ายเขยสองคน ของขวัญ ของขวัญ สังกะสี มันน่ะบ่มักผู้หญิงได้ทุกคน บ่มักผู้หญิงแล้วก็ย้านสิมากัดลูกของเฮาหั้นนะ มันมากัดแท้ๆ ผู้หญิงน่ะ มันบ่มักผู้หญิง มันมักแต่ผู้ชาย ก็เลยว่าต้องได้ขังไว้
<laughs>
ฮัลโหล สบายดีทุกคน สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI. <laughs> อาบน้ำแล้วแล้ว นี่น้องของขวัญอาบน้ำแล้วแล้ว นี่ที่เห็นนี่ ขาวๆ นี่ ทาแป้งเด้อทุกคน เพราะว่าอันนั้นน่ะ อันน้องของขวัญออกตุ่มเหื่อเนาะ ช่วงนี้คืออากาศร้อน แล้วก็ขี้ฮ้อน อันนี้เหื่อเต็มตลอดเลย จนเฮ็ดให้ตุ่มแดงๆ ออกมาหลายๆ แถวนี้นะ ก็เลยว่าทาแป้งใส่บกหนาๆ เลย แล้วก็มันหายนะทุกคน ตอนนี้เหลือแต่นิดเดียว เมื่อวานมื้อซืนคือแดงหลายเลย แถวนี้นะ แดงๆ แต่ว่าทาแป้งใส่แล้วก็ ทาแป้งคือบ่เข้าปาก บ่เข้าดังน้องเด้อ เพราะว่าเฮาพยายามทาแต่บ่อนบริเวณอันมีตุ่มหั้นนะ ก็เลยนี่เขตนี้ เขตนี้มีตุ่ม เห็นบ่ อีแม่คือบ่ได้หวีผมแต่เช้าเลย <laughs> เอ๊ะ เหมือนผู้ชาย ไผก็ว่าคือผู้ชาย แต่ว่านุ่งกระโปรงเด้อนี่ บ่แม่นผู้ชายเด้อ มี FC หลายคนถามอยู่ว่า เป็นลูกสาวหรือว่าเป็นลูกชายเนาะ เป็นลูกสาวเด้อ แต่ว่าหน้าตาคือคล้ายคือผู้ชายซื่อๆ <laughs> แน่ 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 <laughs> 6 เดือนปลาย 6 เดือนปลายกับมื้อนี้วันที่ 27 บ่ ประมาณ 3 มื้อแหละ 6 เดือนปลาย 3 มื้อเนาะ แล้วแข้วกำลังสิออกสองเล่มแล้ว เล่มหนึ่งมันพ้นจากเหือกแล้ว แล้วก็เล่มหนึ่งกำลังสิแตกอยู่ลุ่มหั้นนะ คือไวแฮง ลูกคนอื่น 8 เดือนยังบ่ออก อันนี้คือแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ อันนี้ก็เคยศึกษามาแล้วว่า ลูกแต่ละคนบ่คือกัน บางคนก็ออกไว บางคนก็ออกช้า บางคนว่าผู้ใดออกช้าแม่นแข้วจะบ่ยืน แบบว่ามันจะโลนง่ายเวลาเฒ่ามาหั้นนะ เขาว่าแนวนี้ แต่ก็บ่ฮู้เนาะ บ่แน่ใจคือกันว่ามันเป็นแท้บ่ แม่เฒ่าเขาเจ้าเว้าว่า ออกไวก็คือโลนไวแบบนี้หั้นนะ มันบ่มั่นเนาะ มันบ่แน่นแบบนี้หั้นนะ ของน้องของขวัญคือออกไวแฮง บ่ฮู้ว่าสิแน่นหรือบ่แน่น สิเป็นแข้วแมงก่อนก็บ่จัก <laughs> อันนี้ใช่เลย ตุลากับอ้ายผิดกันอีกแล้ว คือช่วงนี้คืออันเฮือนตุลีน้อยกำลังสร้างบ้านเนาะทุกคน ช่วงนี้เขาเจ้าถางไฮ่แล้วหมดแล้ว แล้วก็พักประมาณ 2-3 อาทิตย์เพื่อที่จูดไฮ่ที่เขาถางแล้ว ที่เขาถางแล้วเนาะ ก็เลยว่าพักช่วงเวลานั้น เอาเวลาว่างตรงนั้นเนาะ มาเฮ็ดเฮือน ตอนนี้คือกำลังเฮ็ดเฮือนอยู่ คือช่วงนี้คือช่วงเฮ็ดเฮือนอยู่บ้านนี่เนาะ อยู่เมืองนี่ก็ว่าได้เนาะ ช่วงคนอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนในช่วงนี้แหละ เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงว่างของเขาเด้ ถ้าหลังจากถางไฮ่แล้วเขาเจ้าว่างหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวก็ไปจูดไฮ่อีกแล้ว แล้วก็ได้ซักข้าวไฮ่อีหยัง อู้ มายุมายะหลายแฮง แล้วช่วงนี้หั้นนะ มาตุลา เฮือนของตุลา นี่ๆๆ กำลังตั้งอยู่ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเฮือนของตุลีกับตุลากันเนาะ เดี๋ยวก็สิได้อยู่เฮือนใหม่แล้ว แต่ว่าคือสิบ่แล้วปีนี้เนาะ มีแต่ว่าตัดหลังคาไว้แล้วก็ปะไว้ เพราะว่างบจำกัดเด้ เขาเจ้าก็เฮ็ดไฮ่ซื่อๆ เนาะทุกคน บ่ได้หาเงินเพิ่มอย่างใดเลย มีแต่ว่าเฮ็ดไฮ่อย่างเดียว แล้วก็ขายข้าว ขายข้าว ปีหนึ่งนี่ขายได้ประมาณ 2-3 โตนนี่แหละทุกคน 2-3 โตน โตนหนึ่งก็ประมาณ 10 ล้าน 10 ล้านก็จะถืกอยู่ประมาณเท่าใด แสน ฮอดบ่ <laughs> จะถืกอยู่ประมาณเท่าใดวะ คิดไล่เบิ่ง 10 ล้านหนึ่ง เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้เนาะ ว่าจะถืกจักบาทเนาะ โตนหนึ่ง 10 ล้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้หลุดมาอีก ช่วงนี้น่ะ ข้าวหลุดเนาะ ก็เลยว่าประมาณ 8 ล้านปลายนี่แหละ ช่วงอันเขาเจ้าเก็บเกี่ยวใหม่ๆ หั้นนะ 10 ล้านปลายได้ เขาก็เลยว่า เขาเจ้าก็เอาเงินตัวนั้นมาสร้างเฮือนเนาะ กว่าสิได้เฮือนหลังหนึ่งน่ะ บ่แม่นง่ายเลยเนาะ ไม้เล่มหนึ่งก็แพงแท้แพงว่า ปูนต้นหนึ่งก็แพงแท้แพงว่า ตอนนี้น่ะ ราคาขึ้นแฮง ก็เลยว่า โอ้ย กว่าจะได้เฮือนหลังหนึ่งบ่แม่นง่าย เดี๋ยวเอื้อยกกก็สิเฮ็ดต่อเนาะ เอื้อยกกแม่นเฮ็ดอันแต่หลังคาตั้งแต่ปีกายแล้ว แต่ว่ายังก่อบ่หมดเทื่อ ยังสิได้เทพื้นอีก ส่วนเฮือนเฮาก็คือบ่ไปบ่มา <laughs> เฮ็ดหน่อยหนึ่งแล้วก็พัก เฮ็ดหน่อยหนึ่งแล้วก็พัก แบบมีเท่าใดเฮ็ดไปเท่านั้นหั้นนะเนาะ โอเค ไปเบิ่งกัน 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 <laughs> น้องของขวัญอยากนอนแล้ว หลังจากอาบน้ำนี่ต้องได้ให้นอนเทื่อนึง มันจึงสิพอเนาะ นอนเว็นตลอดอันนี้นะ โอเค ไปเบิ่งกัน โอเคทุกคน ก่อนออกจากบ้านต้องใส่หมวก ฮัลโหล นี่ อันนี้จะเป็นเฮือนตุลีเนาะ น้องตุลี แล้วกำลังสร้างใหม่คืนนึง นี่ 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 กำลังเฮ็ดเฮือนโมเดิร์นคือของเฮาเลยเนาะ นี่ อาข่าน้อย อ้ายเขยสองคน กำลังตัดหลังคาเนาะ ตัดได้ 3 มื้อแล้วนี่ นี่ เฮาก็อยู่เฮือน อยู่หน้าเฮือนตุลี อันนี้จะเป็นเฮือนของตุลีเด้อ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งทางใน สิให้ทุกคนเบิ่งทางในกัน เป็นแนวใดเนาะ ของขวัญเนาะ นี่ใส่กระแจแบบนี้เวลาไปสวน จ๊ะเอ๋ ตุลีบ่อยู่เด้อตอนนี้ ตุลีไปโรงเรียน อันนี้จะเป็นเฮือนของตุลีน้อย สร้างมาได้ 7-8 ปีละ อันนี้ทางนี้จะเป็นเฮือนครัว นี่เฮือนครัวก็ประมาณนี้เด้อ อยู่แบบบ้านๆ อยู่แบบจำเป็น แต่ก็อยู่มาได้ 7-8 ปีแล้ว อันนี้คือของสำคัญของคนอาข่า ประมาณนี้ ไฟ เฮือนของตุลาเนาะ ตุลาเนาะ <laughs> นี่ โทรทัศน์ เขาเจ้าจะเบิ่งช่อง 7 ช่อง 3 อยู่นี่ นี่จะเป็นเฮือนเก่าเด้อ เบิ่งถ่ายไว้แล้วก็ให้เด็กน้อยใหญ่มาแล้วก็ให้เขาเจ้าเบิ่งว่า ครั้งหนึ่งเขาก็เคยอยู่เฮือนแบบนี้นะ นี่ โอเค เดี๋ยวสิไปเบิ่งเฮือนใหม่ที่เขากำลังตั้ง ไป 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 ตุลา พาไป นี่แม่ตุลีกำลังสิเอาไม้ขึ้นให้เขาเจ้า สิแล้วละเด้อ อีเนาจ้วงเอาเด้อ แต่ขอแดเลย ตอกไม้ได้ 3 มื้อแล้ว ยังบ่ได้ใส่สิ หยังก็กระเบื้อง ซิแพค เขาเจ้าใส่ซิแพค เขาเจ้าสิใส่กระเบื้องได้นี่ บ่สิใส่สังกะสีคือของเฮา เฮือนแบบก็บ่ใหญ่ แล้วก็บ่ใหญ่เกินไป แล้วก็บ่น้อยเกินไป พอดีอยู่เลยเฮือนประมาณนี้นะ คือของเฮานี่ใหญ่เกินไป แล้วก็เฮ็ดยาก งบก็หลาย บานปลายไปเลย อันนี้ธรรมดา พอดีอยู่ เขตนี่เป็นเขตที่ว่าสร้างบ้านใหม่แต่ละคนนะ นี่อันนี้ก็คือการหาก็สร้างปีนี้ โมเดิร์นหลังนี้ แล้วก็เฮือนไอ้เคยก็กำลังสิสร้าง เฮือนเอ่ยผู้กก นี่เฮือนอาคาน้อย แล้วก็เฮือนที่เฮากำลังสร้างพูน นี่ แถวนี้เป็นเฮือนไม้หมดเลยทุกคน หาก็สร้างแล้ว ที่ไกลๆเฮือนของเฮามีหลังคาสองหัวนะ หาก็สร้างปีนี้แหละหาก็แล้ว แล้วก็อีกหลังนี้ก็หาก็แล้วเขาเข้าไปอยู่แล้ว นี่ มีแต่เฮือนไม้หมดเลยเพราะว่าเขาเจ้ามาอยู่ไม้ นี่กว่าจะได้เฮือนนะต้องได้ใส่เวลาต้องได้ใส่งบใส่ ให้งาน โคตรหลายเลย นี่ไผก็ถามหาไอ้รอดนี่ไอ้รอดอยู่นี่เด้อทุกคน
อันนี้แปะเขาก็บอก
ไอ้รอดมาตั้งเฮือนตุลี <laughs> มาช่วยตั้งเฮือนเขาเจ้ารู้ไหม คือมี FC หลายๆคนถามมาไอ้รอดไปไสตายแล้วบ่ยังนี่นะยังบ่ตายเด้อยังอยู่นี่ ค้างไว้นะเพราะว่า มันน่ะบ่มักผู้หญิงได้ทุกคน บ่มักผู้หญิงแล้วก็ยันสิมากัดลูกของเฮาอะนะ มันมากัดแท้ๆผู้หญิงน่ะ มันบ่มักผู้หญิงมันมักแต่ผู้ชายก็เลยว่าตรงไหนค้างไว้แบบนี้เนาะ ตุลีตุลาเคยให้กัดหลายเทื่อแล้วก็เลยว่าย่านหั่นนะก็เลยว่าค้างไว้แบบนี้แล้วก็มื้อนี้มันออกมาแนวใดก็บ่จัก มาตั้งเฮือนซวยก็บ่จัก นี่ นี่มึงไหม เอามาจาก <laughs> คอก เฮ็ดคอกไว้อยู่เฮือนไอ้เคยหั่นน่ะ แล้วก็มันออกมา
โอ้
นี่
เดี๋ยว
ความไม่หายความมันหายนะ
สิไปกัดเขา
ผู้ใดเว้าบ่ดีให้มันนี่มันฮู้ได้ทุกคนมันฮู้ภาษาค่ะภาษาเราได้ เว้าแนวดีๆบ่มันนี่
ไปไปอัพไปอัพไปอัพ
อีจิเยอะ
ไอ้เดี๋ยวบ่เป็นยัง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 พี่น้องกันพี่น้องกัน
ไอ้มีจุดๆชนะ
กันบ่เป็นยัง
โอ้ขนยาวแฮง รอดอะรอด มากูเนี่ย ให้กล้วยให้ข้าวมันตลอด แต่ว่าบ่กล้าให้ออกมานะยันสิมากัดลูก เพราะว่าบารอดนั้นบ่มักผู้ชายผู้หญิงแท้ๆเนาะ บ่มักจักหน่อยเลยเด้
ไปเอาน้องไปเอาน้องไว้
ตุลาก็เคยถือกัดแล้ว ก็เลยว่าบ่ให้ออกมา
ไอ้ดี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 
อ่ะแล้วแหละนุ่งบ่ต้องให้ไปไกลแม่
เฮ้ย มันเป็นยังเอา
เดี๋ยวมัน
มันย่านของขวัญเอา
ย่านของขวัญมันบ่กล้าไป
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไปอาบน้ำไป
<laughs> ฮัลโหลของขวัญของขวัญ
哎，你们
อันนี้สิไม่จิ๋วเยอะตัวเลย ฮัลโหล
那款面也没改变我。
ฮัลโหล <laughs> บ่รอดมันย่านของขวัญ เวลาไปให้อาหารมันเฮาเจียของขวัญไปเบิ่งแล้วก็มันเอาก้นให้เฮาเบิ่งนะ <laughs> ตัวบ่รอดเนี่ยมันเอาก้นให้ของขวัญเบิ่ง นี่กำลัง อาบน้ำให้รอดอยู่ บ่รอดนี่มันกินสบู่เลยทุกคนคันมันปล่อยป้าไว้ในนี้มันมาเบิ่งมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ รอกินสบู่หมดเลยแฟบก็กิน อะโลนะห้องอันนี้นะตุล่ะ <laughs>
ไอ้ดี
โอ้ย <laughs> บ่อาบน้ำโดนละ แต่งตัวหอมๆอย่าปล่อยเด้อคันปล่อยนี่
ไอ้
ย่าน นี่แต่งตัวหอมๆอาบน้ำหอมๆบ่แม่มันกินหมดนี่หั่น
แต่ง มันกินเปื้อน
สบู่นี่เอาไว้อยู่ห้องน้ำบ่ได้เลยคัน บ่ค้างไว้นะมันกินหมด ขี้ดื้อโพดนะเนาะบ่รอดเนาะ ดื้อกว่าคนอื่น ดื้อกว่าตัวอื่น <laughs> อายะอายะเขียวออกหมดแหละ
เลย
มึงดู
เขียวจนร้อนหมดแล้วนี่
เขียวมันล้นหมดเลยทุกคน
ล้นแล้วก็ออกไหม ล้นแล้วก็ออก
กี่คนเนาะ
Em lại
เขียวมันล้นแล้วก็
em lại
ไป
ออกมา เฮ้ยรอด อ่ะไม่ดูมาพี่ปรุงไอ้เนาะ ไม่ดูมาปรุง ไม่ดูมาปรุงเลย
แป๊บนึง
นี่อาบเรียบร้อย
Em.
เมื่อละคือจ้ะ อ่ะเขียน
ใช่ล่ะ
เออ เรากัดเทจ้ะ
เว้ย
นี่มันจ้ะ ป่า
ตุลิมจ้ะ
อะไรไม่จ้ะไม่จ้ะ 呀呀那
โอเคทุกคน ตอนนี้คือเราก็เข้ามาห้องแล้ว ห้องก็มายุ่งมายะ ห้องแม่ลูกอ่อน ก็สิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้คืออาคารน้อยว่าสิปล่อยบักรอดลิ้นอยู่บอนเขาเจ้าตัดหลังคาน่ะ ขั้นปล่อยนี่คือเฮาอยู่บ่ได้เนาะทุกคน ผู้หญิง มันบ่มักผู้หญิงหั้นน่ะสิไปเลาะกัดหมดเลยผู้หญิงน่ะ ผู้ใดเว้าบ่ดีใส่มันมาเว้าว่าสิตีมันแบบนี้แบบเว้าหยอกก็อย่ามันกัดหมดเลยนะก็เลยว่า บ่กล้าเอาออกมาเนาะแต่ละมื้อนี่ขังไว้อยู่ในคอกเนาะคอกเฮาเฮ็ดไว้ใหญ่ๆอยู่เฮือนไอ้เขยเนาะแล้วมื้อนี้บ่ฮู้ว่ามันออกมาได้แนวใด มันน่าจะ ขุดอยู่เทิงอยู่ลุ่มดินก็บ่จักเนาะมันออกมาน่ะ ออกมาก็เลยว่า ออกมาโดยที่แบบบ่ฮู้ออกมาหลายเทื่อแล้วแบบนี้นะแล้วก็มันมาลอกกัดเด็กน้อยเนาะมื้อนั้นคือออกมาแล้วก็กัดตุลาได้ตุลีเด้ จนว่าเป็นซ้ำนะก็เลยว่า บ่กล้าให้ออกมามีแต่ขังไว้เนาะ คือไอรอนยังอยู่สบายดีอยู่เด้อมีแต่ว่าเฮาเอาข้าวเอาน้ำเอากล้วยเอามากไม้เนาะให้มันกินตลอด แล้วก็แบบ ทุกมื้อหนึ่ง4-5คาบก็มีมื้อหนึ่ง3คาบบ่ต่ำกว่า3คาบเนาะเฮาเอาให้นะ แล้วก็เอาน้ำให้มันกินตลอดเพราะว่าช่วงนี้คือช่วงร้อนเด้นะ เฮาก็เลี้ยงอย่างดีแต่ว่ามีแต่ว่าบ่ปล่อยอิสระให้มันเนาะเพราะว่ามันเลาะกัดเด็กน้อยหั้นนะ ถ้าว่าไปกัดถืกคนอื่นที่ว่าเรือน แบบว่าบ่แม่นเรือนเฮาเดี๋ยวนี้นะเฮาจะได้เสีย ค่าหยังให้เขาน่ะก็เลยบ่กล้าเอาออกมาเนาะมีแต่ขังไว้ ตอนนี้ก็น้องของขวัญ มีน้องของขวัญแล้วก็บ่กล้า ปล่อยเลย ย้านมากัดเนาะ แต่ว่าเวลาเราให้อาหาร อันอิหยังให้ตัวลิงเนี่ยเราก็จะเจียน้องของขวัญไปเด้แต่ว่า มันจะบ่เบิ่งหน้าเลยได้ มีแต่เอาก้นให้เราเบิ่งเห็นเดี๋ยวนี้ <laughs> ให้แต่ละคนเบิ่งโอ้ยอยากนอนแล้วแพงๆโอเคโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสิอัน อัปเดตกันตัดหลังคาของเฮือนเสาตุลีให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าสิแล้วประมาณใดเนาะสำหรับปีนี้แต่ว่าน่าจะได้แต่หลังคาแหละปีหน้าค่อยก่อต่อเนาะ ต้องได้ใช้เวลาเป็นปีเลยได้กว่าจะได้เฮือนน่ะเป็นปี2ปี3ปีก็บ่ฮู้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคบ๊ายบาย FC ไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายมาลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายเด้อ